สิ่งบางอย่างที่ ผม ช่วงนี้ผมกำลังคิดมากอยู่ผมก็เลยอยากจะมาปลดปล่อย
ที่เที่ยวญี่ปุ่นเหรอ ตอนนี้เขามีเทศกาลซากุระอยู่ที่โอซาก้า
โอซาก้า
นี่ ขับรถตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเจอสี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้าย
โอซาก้า
ใช่
ที่เป็นเมือง หลวงของญี่ปุ่นเหรอครับ
โอซาก้าเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงไหมครับ
คุณ
ไม่ใช่ครับ โตเกียวเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่น
เอา ขี่เราไปซื้อเนี่ย คุณพอที่จะพาผมไปได้ไหมครับพอดีว่าผมไม่มีรถเลยผมเป็นคนไทยผมเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อกี้แล้วผมก็เดินมาเจอคุณคนแรกผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปที่ไหนผมก็รู้ว่าผมจะทำอะไรผมมาเจอคุณผมก็นั่งคุยกับคุณแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะไปตรงไหนอีกครับ นักแล้วไปทางนี้ใช่ไหมครับคุณพอที่จะว่างไปเป็นไกด์ไปให้ผมได้ไหมครับ
ใช่ครับ ผมยังไม่อยากไปวันนี้ครับ
อ๋องั้นไม่เป็นไรครับ
ก็ให้คุณไปก่อนเดี๋ยวผมตามไปก็ได้
ไม่รู้จักก็จะตามไปกันได้ไง
เอ้าเหรอ
เราสมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ อ่านไม่พร้อม
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากจะมีโอกาสอีกหนจะได้มนต์กับสายน้ำจันทร์ เพื่อจะได้หลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์
เตะเตะเตะ